สวัสดีค่ะ Tammadoo Channel นะคะ วันนี้ มาที่วัดแม่อีดนะคะ ที่อำเภอเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่นะคะ พระพุทธรูป เยอะมากค่ะ วันนี้มาเที่ยวที่เชียงดาวนะคะ เรามานอนกางเต็นท์กันวันนี้ ก็เลยแวะทำบุญกันที่วัดนะคะ ที่วัดแม่อีดนะคะ มุมนี้ก็จะเป็นนรกอเวจีค่ะ มีเปรตเนี่ยนะคะ
แช่น้ำร้อน
กระทะทองแดงครับตัวนี้ มีต้นงิ้วนะคะ
แม่นี้เธอไปทำอะไรมา
ส่วนนี้พญายมราชนะคะ ท่านน่าดุมากเลยนะคะ ปิดหูปิดตานะคะ ปิดปาก เปิดใจ พระเจ้าทันใจนะคะ สวยมาก ราหูอมจันทร์ค่ะ พระราหูนะคะ สวยมากค่ะ ส่วนข้างหลังนะคะที่เห็นเป็นภูเขาสูงๆคือ ดอยหลวงนะคะ ดอยหลวง ซึ่งจะมีถ้ำเชียงดาวอยู่ตรงนั้นนะคะ ถ้าเราข้ามภูเขาของดอยหลวงไปก็จะเป็นเมืองคองนะคะ อันนี้สมเด็จองค์ปฐมบรมจักรพรรดินะพุทธ ไตรรัตนญาณบรมไตรโลกนาถนะคะ เปิดสามโลกนะคะ สวยมากค่ะ สมเด็จพระพุทธาจารย์โตนะคะ ใหญ่ ยิ่งใหญ่มากนะนี่ค่ะ บรรยากาศรอบๆค่ะ ฝากท่านผู้ชมนะคะ กด Subscribe กดกระดิ่งให้กับทางช่อง Tammadoo Channel ด้วย วันนี้ Tammadoo Channel ขอสวัสดีค่ะ